โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ ย้อนหลังกัน เป็นคำถามร้อยข้อที่กูเก็บไว้ในเครื่องนานมาก และตอนนี้กูเลยจะตอบ โอเค ไม่ต้องพูดมากเริ่มคำถามแรกเลย ทำไมกูต้องไประเบิดหน้าพวกคอลับ คืออ่า อันเก่ามันเกเกินนะอย่าไปสนใจเลยเหอะ ถ้า The Movie มาแล้วมันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมึงตายแน่ อืมเอาจริงๆนะกูตอนนี้กูก็ทำอยู่นะแต่ อ่า ไม่ต้องหวังหรอกว่ามันจะเป็นแอนิเมชันอ่ะ มันเป็น animatic ซึ่งอย่างน้อยมันก็ดีอยู่ มาที่ข้อที่สามทำไมต้องชื่อบิวครับ คืออ่า มึงมาถามกูที่พ่อแม่ได้ตั้งชื่อมาให้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับมึงถามควายนั่นแหละ อืม ส่วนข้อที่สี่นี่ทำไมถึงทำช่อง ก็อ่า เอาง่ายๆเลยนะ คือรู้สึกอยากทำอ่ะ คือตอนเด็กกูแค่แบบเชื่อคือกูเห็นคนอื่นอยากทำอ่ะเฮียกูอยากทำด้วยกู กูเลยอ่าหาวิธีอัดคลิปแล้วก็ลงลงช่องตัวเองแบบไม่ตัดเฮียเลยเลย ซึ่งโคตรกาก นั่นแหละห้าห้าเป้าหมายในการทำช่องคืออะไรคืออ่าไม่รู้ดิอยากได้ตังค์มั้ง เอาจริงๆนะอยากให้พูดตามตรงกูไม่ใช่อยากจะดังสักเท่าไหร่ กูอยากจะได้ตังค์มากกว่า แทนที่กูจะได้อ่าชื่อชื่อเสียงเหี้ยเอาจริงนะตอนนี้กูเริ่มลิ้นพันละ ข้อที่เจ็ดชอบกินอะไรก็อ่า ถ้าเป็นพวกเครื่องดื่มนี่จะเป็นเป๊ปซี่ไม่ก็โกโก้ปั่นนะ แต่ถ้าเป็นของกินแบบพวกอาหารแบบกินให้อิ่มเนี่ยเฮียน่าจะเป็นพิซซ่าเฮียทำไมข้อนี้กูตอบยุ่งยากจังว่าทำครั้งที่มันคำถามปกติ ช่างแม่งเลยอ่ะข้อที่แปดอยู่สวนไหนของประเทศลาวอ่าอยู่หลวงพระบาง ใช่สำหรับใครที่ไม่รู้คือกูอยู่ประเทศลาวนะ กูไม่ใช่คนไทย แต่กูพูดไทยได้ นั่นแหละ อ่าข้อที่เก้านี่มึงลองไปถามพ่อมึงดูนะ ส่วนข้อที่สิบนี่กูไม่รู้นะ แต่อ่าก็นั่นแหละตามนั้น โอเค ข้อที่สิบเอ็ดเหนื่อยไหมในการทำช่องนี้อ่าก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะ ถ้านับจากที่มึงมาถามหนึ่งร้อยข้อกับกูเนี่ย ถึงบางทีจะหมดไฟหน่อยก็เถอะ โอเค ข้อที่สิบสองใส่กางเกงในตาอะไรเฮียมึงเอาคำถามคำถามสลับกันนะเฮียกูโยนคำถามที่สิบสองทิ้งแม่งเลย ข้อที่สิบสามคิดว่าช่องนี้จะถึงพันซับไหม ก็อ่าก็อาจจะนะ ถ้ากูยังจะมีกำลังใจในการทำต่อ พ่อเชื่ออะไร แม่เชื่ออะไร กูเอารวมตั้งแต่ข้อสิบสี่ถึงสิบห้าเลยแล้วกัน คือกูไม่บอกพูดแค่นี้ไอ้สัตว์ มีพี่ไหมแล้วชื่ออะไร อ่า ไม่นะ กูไม่มีพี่ แต่กูมีน้อง พูดแค่นี้ โอเค ส่วนข้อที่สิบเจ็ดนี่ อ่า กูไม่รู้นะ เป็นเพราะอะไรกูถึงมีส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะ แต่ช่างแม่งเหอะ สิบแปดหนักเท่าไหร่ กู อ่า ไม่ได้วัดนะ แต่น่าจะสี่สิบกว่าๆมั้ง สิบเก้า ชอบดูอนิเมะเรื่องไหน อ่า กูแทบไม่ได้ดูเลยนี่หว่า ไม่รู้ดิ สเปคของคุณพี่เป็นยังไง คือ อ่า นี่มึงเอาคำถามขนาดนี้มาตอบมาถามกูเลยแค่แม่งลิ้นกูไอ้สัตว์ อ่า ขออภัยที่ลิ้นกูแม่งพันนิดหน่อยแล้วกัน แต่ช่างแม่งข้อที่ยี่สิบไปเถอะ ส่วนข้อที่ยี่สิบเอ็ดคือสเปคคอมเท่าไหร่ อ่า ไม่รู้ครับ กูไม่ค่อยรู้เรื่องคอมซะเท่าไหร่ แต่ที่รู้มันไม่ใช่คอม มันคือโน้ตบุ๊ก แค่นั้นแหละ ส่วนข้อที่ยี่สิบเอ็ดคือ อ่า ไม่รู้จะตอบยังไงแฮะ เพราะกูก็แทบไม่ได้รู้เรื่องคอมเลย เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกัน อ่า มีน้องไหมข้อที่ยี่สิบสามก็มีนะ แต่ อ่า เรื่องชื่อนี่ ข้อที่ยี่สิบสี่เหนื่อยไหมกับการตอบคำถามในนี้ คือ อ่า มึงถามมาร้อยข้อจะไม่ให้กูเหนื่อยได้ยังไงวะ คือ คือคำถามร้อยข้อของมึงเนี่ยมันกินทั้งคลิปกูเลย ข้อที่ยี่สิบห้านี่ปัดลงนรกไปเลย ส่วนข้อที่ยี่สิบหกนี่ทำไมคุณถึงทำแอนิเมชัน เยส แต่ช่างแม่งคือให้กูตอบตรงๆเลยไหมคือ อ่า กูแค่อยากทำอ่ะ ไอ้เหี้ย กูอยากทำ เข้าใจไหมเด็กเวร อุ้ยเตยมึงคิดไงกับข้อยี่สิบเจ็ดวะ แต่กูคิดว่าคำถามร้อยข้อมันโคตรเยอะเลยเนาะ กูอยากจะต่อยโอลาโอลาไปที่บ้านแม่งชิบหายเลย ผ่านมาตั้งหลายเดือนหลายชาติแล้ว กูเพิ่งมาตอบเนี่ย ข้อที่สามสิบเอ็ดเคยกินกุ้งย่างไหมก็เคยนะ ทำไมถึงโนฮอนนี่ อ่า ไม่รู้ อย่าไปถาม เอาไปถามพ่อมึงดูแล้วกัน ส่วนข้อที่สามสิบสามนี่ปัดทิ้งไปเลยเพราะกูไม่รู้ ข้อที่สามสิบสี่วันเกิดวันไหนเดือนอะไร คือวันเกิดกูวันที่ยี่สิบ ส่วนเดือนนี่เดือนหก สามสิบห้าคือจะตายวันไหน อ่า ตายวันที่มึงตายอ่ะ สามสิบหกถ้าไปเกิดต่างโลกไปโลกไหน ไปดวง อ่า ไปดวงจันทร์มั้งเฮียก็ไปโลกไง ถามโง่ สามสิบเจ็ดมีเพื่อนสนิทเป็นไร อ่า มึงหมายความว่าไงวะ เป็นใครหรือเปล่า คือ อ่า ไม่รู้ดิ ในเพื่อนแต่ละคนของกูมันก็ไม่ค่อยเต็มบาปเท่าไหร่ โดยเฉพาะกู สามสิบแปด ลองทำแอนิเมชันเล่าประวัติ อ่า ในอดีตเคี้ยวฟัน อ่า มัน สามสิบเก้าคูณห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 ้าเท่ากับเท่าไหร่
Up about to get my forty-four up off the dresser, now I'm
โอเคคำถามที่สี่สิบเลยดีกว่า ตอนนี้เป็นคำถามที่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยคุยกูต่อยแม่งเลยเหรอ ข้อที่สี่สิบเอ็ดมีมือไหม อ่ามือกูขาดครับที่สี่สิบสองในโยนทิ้งถังขยะไปเลยเพราะกูไม่ตอบอยู่แล้วส่วนข้อที่สามสิบอ่าสามสิบสามข้อมึงอะสี่สิบสามก็โยนทิ้งเหมือนกันสี่สี่สิบสี่ก็โยนทิ้งเหมือนกันในเหี้ยสี่สิบห้าเคยร้องไห้เพราะหล่อไหมอ่าไปถามดาร์กดูนะ ถ้ามันตอบสี่สิบหกสนใจสอนวาดรูปไหมคืออ่าไม่รู้ดิ ตอนนี้กู ไม่สนและกูขี้เกียจกูวาดไปเรื่อยๆตามที่สมองกูมันคิดโอเข้าใจ อืมข้อที่สี่สิบเจ็ดนี่คืออ่ากูกูไม่รู้นะมึงถามกูไหมแต่ช่างแม่งเถอะกูไม่ตอบข้อสี่สิบแปดทำไมภาษาลาวถึงเหมือนภาษาอีสานคือไปถามอ่า คือกูควรพูดยังไงเฮ้ยกูกูไม่รู้มุกแล้วอย่ามุกกูหมดแล้วไอสัตว์กูกูควรทำไงดีวะอ่าใครมียาพาราให้กูมา ข้อที่ อ่าสี่สิบเก้าตอนนี้กูขี้เกียจพูดให้มึงฟัง เพราะฉะนั้น go to hell ซะ ข้อที่ห้าสิบเป็นครึ่งทางที่กูตอบมาแล้ว เดินวันละกี่ก้าวอ่าประมาณ เก้าพันเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ข้อที่ ห้าสิบเอ็ดนับให้ถึงเก้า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 ให้ฟังหน่อย ผมนับแล้วไงได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเหมือนผมไหม ใช่ผมนับแล้วอ่ะ ห้าสิบสอง เก่งวิชาอะไรเก่งวิชาอะไร ข้อที่ห้าสิบสองนี่คือ อ่ากูเก่งฟิสิกส์ใช่ตามนั้นแต่กูสามารถหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้ ข้อที่ห้าสิบเอ็ด เคยตายไหมอ่าตายมาแล้วห้าสิบล้านรอบแล้วครับ ส่วนในข้อที่ห้าสิบห้าเนี่ย คืออ่ามึงเอาไปถามพ่อมึงดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ข้อที่ห้าสิบหกสนใจฮอนนี่สักวันไหม คืออ่าสัก คือคำถามที่มึงพูดมาเนี่ยเป็นคำถามที่แบบคือบางทีกูรู้สึกนะว่ามึงเขียนเขียนออกมาแบบไม่ถูกไหมไม่งั้นลิ้นกูมันจะเกย์ว่ะ ส่วนไอ้สนใจฮอนนี่สักวัน มัน สามลบสามบวกสามเท่ากับมากเลยครับพี่ นั่นแหละ ส่วนข้อที่ห้าสิบแปดนี่ อ่า แล้วคุณคนก็จะถามอีกว่าทำไมข้อห้าสิบเจ็ดก็ไม่ตอบ อ่า มึงย้อนไปดูที่กูพูดเมื่อกี้นะ ส่วนห้าสิบ แปดนี่คือเมื่อไหร่คลิปนี้จะจบ อ่า จบที่หนึ่งร้อยคำถามครับอ้าย ข้อที่ห้าสิบเก้าตอนนี้อ่าน คำถามคืออ่านถาม นี้กี่ชั่วโมงแล้ว คือกูไม่รู้นะว่ากูจะตอบยังไงอะแต่คือมันหลายชั่วโมงมาก ข้อที่หกสิบทำไมตั้งชื่อช่องว่า E C N อ่าไม่รู้ครับ คือกู คือกูรู้สึก อ่าข้อที่หกเอ็ดชอบกินอะไร คือมึงถามไปแล้วข้อที่หกสิบสอง อ่าไม่ชอบเป๊ปซี่ผสมโค้กครับ ข้อที่หกสิบสามเต้นให้ดูหน่อยคืออ่า ไม่อ่ะโอเคกูโยนทิ้งข้อที่ห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบดิเฮียหกสิบสี่สัตว์ลีนกูเริ่มไปหมดแล้วหกสิบห้าคิดว่าตัวเองหล่อไหม อืมไม่รู้ครับ หมูในหลักฐาน คิดว่าตัวเองไม่หล่อไหม ผมไม่หล่อมั้ง ถามเพื่อนกูเอาไอ้เหี้ยคือกู อ่าคือถ้ากูหลงตัวเองมันก็ไม่ได้ถ้ากูไม่หลงตัวเองมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคือยังไงพวกมึงก็จะหากูโม้เพราะฉะนั้นเกย์ หกสิบเจ็ดอายุเท่าไหร่อ่าตอนนี้ใกล้จะสิบสามแล้วถ้าถึงวันเกิดกูจะสิบสาม ส่วนข้อที่หกสิบเก้า ชอบเล่นอะไรอ่าโบบอกไม่ก็เกมอื่น คิดว่าสังคมในโบบูดเป็นยังไงคือ อ่ากูว่าไอ้เกมเกม Blox Fruits อะมันหนักนะแต่ไม่เท่าดาฮูดหรอก พูดแค่นี้แหละ เจ็ดสิบเอ็ดทำไมผมถึง ถามคุณ กูเลยเหนื่อยใจ ข้อที่เจ็ดสิบสองเป็นข้อที่น่าสนใจมากๆเพราะฉะนั้นไอซี่มานี่ โอเคข้อเจ็ดสิบสามข้ามข้อเจ็ดสิบสี่ข้าม อ่าข้อเจ็ดสิบห้านี่เคยครับพูดง่ายๆข้อเจ็ดสิบหกนี่คุณบ้านคุณราคาเท่าไหร่กับผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดเคยมาไทยไหมไม่เคยครับ หรือวะ ข้อเจ็ดสิบแปดเคยกินทุเรียนไหมกูเติมให้แทนที่มันจะเป็นมันแต่เอาจริงๆนะ Google ที่มึงก๊อปวางมาอย่างเกย์เลยเจ็ดสิบเก้าทำไมตอนนี้มันเกย์จังครับผมไม่อยากตอบครับข้อเจ็ดสิบเก้ากูโยนทิ้งถังขยะไปเลยข้อที่แปดสิบทำไมอ่าคำถามนี้ถึงเป็นคำถามที่แปดสิบอ่ามึงก็ถามกูมาเองนี่ไอ้โง่ ข้อที่แปดเอ็ดความจำของคุณดีไหมคืออ่าไม่ ไม่เลย ข้อที่แปดสิบสองเหนื่อยไหมกับการตอบคำถามทั้งหมดนี้เหนื่อย ข้อแปดสิบสาม มีแฟนยัง ไม่ ข้อแปดสิบสี่ ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายเหี้ยมึงเห็นกูเป็นเกย์หรือไงวะไอ้สัตว์ ข้อที่แปดสิบห้าทำไมคุณถึงทำแอนิเมชันมึงถามกูอีกแล้วไอ้สัตว์แปดสิบหกคิด ว่าช่องนี้อยู่ต่อไปได้อีกกี่ปี ข้อที่แปดสิบเจ็ดตอนนี้ผมหิวข้าว มากๆ ตอนนี้ผมมีสองร้านที่อร่อยมากๆ คำถามคือผมควรไปว่ายน้ำที่ไหน ควรไปที่อ่า อืม โอเค ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่า ข้อที่แปดสิบแปดคิดว่าที่พิมพ์คำถามมาทั้งหมดนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆไอ้เหี้ย ข้อที่แปดสิบเก้าทำไม ผมถึงฮอนี่ถามถามตัวเองเอา ข้อที่เก้าสิบเหลืออีกสิบคำถามแล้ว เย้ ข้อที่เก้าสิบเอ็ดปูมาครับปูมา ตอนนี้ปูหมดเหลือแต่ม้าแล้วนะครับ ข้อที่เก้าสิบแปดข้อที่เก้าสิบสอง อะไรคือตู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  มันคืออะไรครับ ข้อที่เก้าสิบสามที่บ้านมีพัดลมกี่ตัวมีอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว ข้อที่เก้าสิบสี่คิดยังไงกับ อ่าถึงมาทำช่องนี้ อีกแล้วอ่ะ ข้อที่เก้าสิบสี่คิดยังไงกับถึงมาทำช่องนี้อ่าไม่รู้ครับ ข้อที่เก้าสิบห้าคุณเคยคุยกับคุณกันไหมเคยคุยครับ แต่ถึงไม่ได้เป็นการคุยที่อยู่ใน voice chat อยู่แล้วเหอะ เหลืออีกกี่คำถามจะครบหนึ่งร้อยคำ ตึง ข้อที่เก้าสิบเอ็ดอ่ากูไม่อยากตอบเหมือนกับที่มึงไม่อยากถาม ข้อที่เก้าสิบแปด คุณมีเงินอยู่สิบล้านจะเอาไปทำอะไร เอาไปซื้อบ้านใหม่มั้งไอ้เหี้ย เคยไปเที่ยวกับป้าไหม ไม่รู้ ข้อที่หนึ่งร้อยกูไม่ตอบ